หุ้นเด่นวันนี้เราก็เลือกหุ้นที่เป็น domestic play นะคะแล้วก็ได้อานิสงส์จากเรื่องของการ
ครับ
reopen นะคะวันนี้ที่เราเลือกมาคือตัว NSL นะเลือกมาชนกับตัวหุ้นเทคนิคของทาง X เลยค่ะ
ใช่
NSL ก็จะเป็นหุ้นเด่นประจำวันที่
แล้วครับผม
31 สิงหาคมนะคะต้องบอกว่าสาเหตุที่เลือก NSL มาเนี่ยคือเป็นหุ้น monthly ของเราด้วยสำหรับเดือนสิงหาคมแล้วก็ให้ return ที่ค่อนข้างดีราคาหุ้นที่ผ่านมาถือว่าพักฐานน้อยก็จริงนะคะตอนแรกก็นึกว่าราคาน่าจะย่อกว่านี้หน่อยแต่ล่าสุดนะคะตัวในแง่
ครับ อืม ครับผม
fundamental ไม่รอค่ะแนวโน้มผลประกอบการเนี่ยดูดีต่อเนื่องค่ะเดิมทีเนี่ยแต่คิดว่า NSL เนี่ย
ครับ
Q3 เนี่ยจะต้องย่อเพราะว่า Q1 Q2 นี่ทำ new high แล้วทรงดีมาก Q3 เป็น seasonal ค่ะหน้าฝนฝนตกเนี่ยเราเห็นละเพราะนั้นตามฤดูกาลเนี่ยเขาควรจะต้องย่อลงแต่ล่าสุดมาค่ะเดือนกรกฎาจบไปแล้วเดือนสิงหาจบแล้วเดือน7เดือน8เนี่ยโมเมนตัมของรายได้หรือว่าคำสั่งซื้อเนี่ยค่ะยังดีต่อเนื่องแล้วดีขึ้นเมื่อเทียบกับ Q2 ด้วยกลับกลายเป็นว่าถ้าเราดูเป็น
ครับ
month on month มาเราดูรายได้เป็นรายเดือนมาค่ะเดือน7เดือน8นี่ทำ new high ที่สุดตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเลยค่ะเพราะนั้นสถานการณ์เนี่ยดูดีมากไม่มีคือตอนนี้ยังไม่เห็นผลของฤดูกาลไม่แน่ว่าจะเห็นเดือน9ก็ได้นะคะเพราะฝนก็เริ่มตกมากขึ้นแต่เดือน7เดือน8เนี่ยตุนมาดีมากค่ะสิ่งที่ทำให้เป็นอย่างนั้นเนี่ยคือ 1ฟื้นตาม
อืมครับผม ครับ
7-Eleven แหละณวันนี้เวลาคุยกับบริษัทไหนที่มีการผลิตสินค้าอาหารเครื่องดื่มแล้วขายผ่านเซเว่นนะคะทุกคนจะพูดเหมือนกันว่าตอนนี้ช่องทางไป convenience store 7-Eleven เนี่ยกลับมาฟื้นตัวดีมากนะคะและ NSL เนี่ยรายได้ประมาณ 95-96% ก็คือไปกับเซเว่นก็คือฟื้นตัวได้ดีตาม traffic เลยค่ะอันที่2เรื่องของนักเรียนโรงเรียนอะไรต่างๆที่กลับมายังมีผลต่อเนื่องนะคะหลายๆโรงเรียนเนี่ยเคยมีออนไลน์ onsite ตอนนี้ตัวออนไลน์ก็เริ่มหายไป onsite กลับมามากขึ้นนักเรียนก็กลับมาเรียนได้ใกล้เคียงกับปกติมากขึ้นค่ะอันนี้ก็เป็นอีกแรงหนึ่งที่ช่วยหนุนตัว
ครับผม
traffic เข้ามาแล้วก็ Q4 มองว่าน่าจะเร่งตัวขึ้นไปอีกในแง่ของผลประกอบการค่ะเพราะว่านักท่องเที่ยวจะเริ่มกลับเข้ามาจริงๆเมื่อกี้อย่างที่เราเล่าว่าเรื่องจีนล็อกดาวน์ก็มีห่วงเรื่องนักท่องเที่ยวจีนบ้างนะคะแต่ว่าตัวสินค้าของ NSL เนี่ยที่เป็นแซนด์วิชอบร้อนหรือเบเกอรี่ต่างๆเนี่ยกลุ่มลูกค้าไม่ได้พึ่งจีนอย่างเดียวค่ะคนต่างชาติที่เป็นอินเดียเป็นแขกได้ฝรั่งที่หัวทองเนี่ยก็เป็นเป้าหมายของ กลุ่มลูกค้า ตัวแซนด์วิชอบร้อนเหมือนกันนะคะเพราะนั้นให้ฝรั่งเข้ามาแต่ว่า
ครับ
NSL ก็จะได้ประโยชน์ด้วยค่ะเพราะนั้นระยะสั้นเนี่ยคิดว่า
อืม
Q3 กำไรอาจจะเห็น New High ต่อค่ะแล้ว Q4 ถ้าตาม Seasonal แล้วจะต้องพีคขึ้นไปอีกเพราะนั้นโมเมนตัมเนี่ยดีกว่าเดิมที่เคยคิดไว้ค่ะครึ่งปีหลังเนี่ยเผลอๆดูดีกว่าครึ่งปีแรกนะคะอาจจะต้องมีการปรับประมาณการเพิ่มตอนแรกเห็น upside ประมาณ 5-7% สำหรับกำไรปีนี้ไปไปมาๆพอบอก Q3 ดีนี่
ครับ
เห็น upside มากกว่านั้นค่ะก็จะ 10% กว่าแล้วนะคะตัวในแง่ประมาณการณปัจจุบันเนี่ยแต่คาดกำไรปีนี้โตอยู่
อืม
30% ค่ะแล้วปีหน้าเนี่ยจะโตอีก 15% นะคะตัวราคาเป้าหมายที่ให้เนี่ยปีนี้คือ21บาทแต่ว่าจะต้องอาจคือกำลังพิจารณาอาจจะต้องปรับไปใช้ปีหน้าปีหน้าจะอยู่ที่
ครับ
24 บาทนะคะ PE เดิมค่ะคือ 25 เท่า ตัวพื้นฐานต้องบอกว่ายังดีต่อเนื่องค่ะ ถ้ามีจังหวะราคาหุ้น จะพักฐานหรือว่าถ้าดูทรงเทคนิคแล้วไปต่อ แต่ว่าพื้นฐานนี่ไม่ได้ติดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางในแง่ของ NSL ก็แนะนำซื้อเลือกมาเป็นหุ้นเด่นวันนี้ค่ะ ราคาเป้าหมายกำลังจะปรับไปใช้ปีหน้านะคะ 24 บาทค่ะ
อืมครับผม
โอเค
ส่วนทางเทคนิคนะครับผม NSL
ส่วนทางเทคนิคก็น้องเอ็กก็เสริมได้แล้วค่ะ
ใช่ครับผมก็อย่างที่บอกนะครับว่าเป็น continuous pattern นะครับผมเป็นหุ้นขาขึ้นพักตัวแล้วก็ล่าสุดเนี่ยกำลังฟื้นตัวขึ้นต่อตามแนวโน้มเดิมที่เป็นขาขึ้นนั่นเองนะครับ